ก็สวัสดีนะครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube แล้วก็ Facebook ด้วยนะครับ ย่ำนานะครับผม แต่ว่าอาจจะเป็น ครั้งสุดท้ายหรือเปล่านะครับ ของเจ้าเครื่อง อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบ ตัวนี้นะครับ เพราะว่าผมจะลองหาเครื่องใหม่มาวางอีกแล้วนะ ก็มีงานเข้ามาให้ รัวๆเลยนะครับนี่รถไม่มีเวลาล้างเลยนะครับ ปกติแล้วพอตาผม ใช้เสร็จปั๊บเนี่ยก็จะล้างเลยนะครับสำหรับน้องนกเนี่ย นี่นะ <laughs> ก็ตั้งแต่ซื้อล้อมานี่แหละครับ เนี่ย ปืนใหญ่คู่นะครับ ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกันไหม แต่ว่ามีงานมาให้ทำตลอดเลยนะเมื่อวานนี่ก็ไป เอ่อหว่านข้าวมาแล้วก็ไปหยอดข้าวโพดนะครับ เออมันก็แปลกดีเหมือนกันนะครับ อ่าอีกอีกคู่หนึ่งของผมก็อยู่นี่แหละอ่าเดี๋ยวผมจะวัดข้อต่อให้ดูนะครับ อ่ะผมจะวัดให้ดูนะผมเอาขอบนอก นอกชนนอกเลยเนาะ ก็ประมาณนี้แหละครับ หรือว่าเอาในชนในก็ประมาณห้า ห้านิ้วนะครับถ้าขอบนอกก็ ห้าจุดสี่ นิ้วนี่เนาะ ตามนี้นะ ขนาดนี้นะครับผมว่ามันก็กำลังโอเคนะถ้าเกิดว่ามันยาวไปเนี่ยผมว่ามันจะ อ่าอัตราแตกนี่มันอาจจะสูงเลยนะครับ เนี่ยแต่ว่ากุญแจของเรานี่จะขันยากไปนิดนึง ถ้าเกิดว่าเป็นโครงตานกนี้ อ่าตัวล็อกหัวน็อตจะอยู่ฝั่งนี้เนาะฝั่งขวานะครับ อ่าเอาแบบนี้เดี๋ยวจะนึกภาพไม่เห็นนะครับ นี่เนาะหัวน็อตจะอยู่ฝั่งขวานะครับแล้วก็น็อตตัวเมียจะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ ถ้าเกิดถ้าเกิดว่าเราอ่าขันกุญแจนะครับตัวข้อต่อเมื่อกี้นี้มันอาจจะโดน โดนมือเรานิดนึงนะครับ นี่นะอาจจะโดนมือมือเรานิดนึงเนี่ย นะเวลาเราขันกุญแจมันจะติดนะครับก็แนะนำให้ลองอดัดกุญแจเอานะครับหรือว่าแปลงกุญแจซื้อกุญแจมาตัวหนึ่งแล้วก็ต่อให้มันยาวๆแบบนี้นะครับ มันจะได้ขันได้ง่ายๆนะครับจะได้ล็อกได้แน่นๆเนาะ ตามนั้นแหละ ก็มีขุบ ผมว่าจะขายนะครับตัวนี้ ขุบนั่งนะครับแต่ว่าถาดมันผุนะครับ ตัวนี้นะ นี่นะครับ ตัวคอก็แบบปรับได้แต่ว่าต้องขยับน็อตเอาตรงนี้นะครับแต่ว่าล็อก ได้แน่นหนานะครับ ที่แรกผมก็ซื้อมาก็ ดูไปดูมาแล้วผมก็อาจจะไม่มีเวลาใช้นะครับ ผมก็ใช้ขุบตานกดีกว่านะครับ ถาดมันผุไปนิดนึง ก็อาจจะขายสักสองพันห้านะครับแต่ว่าล้อตัวนี้ ยังนะครับยังยังไม่ขายเพราะว่าผมยังไม่ได้ทำคลิปนะครับ นี่นะครับขุบ ที่ผมใช้ก็ขุบตานกนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันมันระเบิดพอตาผมอาจจะระบีหนักเกินไปยังไม่ได้ซ่อมนะครับ เดี๋ยวเรามีเวลาว่างๆก่อน อ่าแล้วก็มีเครื่องตัวนี้ด้วยนะครับ ผมก็จะเอามาขายนี่แหละ แต่ว่าผมยังไม่ได้ล้างนะครับเดี๋ยวจะล้างให้ตัวนี้ติดนิ่มนะเป็นเครื่องแปดแรงนะ ผมว่าจะขายสัก แปดพัน บาทนะครับ ถ้าว่าไม่ใช่สภาพนี้นะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสายน้ำมัน อะไรให้ใหม่หมดนะครับ <coughs> ตัวนี้ เสียงติดนิ่มเนาะเดี๋ยวจะมาทำคลิปรีวิวให้ดูนะครับ นี่นะเป็นเครื่อง อี ที แปดแรงนะครับ แปดพัน บาท ต่อรองได้นะครับผม แต่ว่าต่อรองได้นิดหน่อยนะครับเนี่ยมูเล่ก็ รอยเปิดมานะครับ น่าจะเปิดมานิดหน่อยนะแต่ว่าน็อตยังสวยนะครับ อ่า <laughs> โอ้จะคิดถึงนะครับตัวนี้เนี่ย แต่ว่าพ่อตาผมชอบตัวนี้นะครับเครื่อง เพราะว่าอัตราเร่งมันเหมือนมันดีนะตัวร้อยสี่นะ อ่าโอ้สวยนะครับล้อ <laughs> ชอบมากเลยล้อปืนใหญ่คู่เนี่ย ไปเลยก็เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่นาเลยนะครับ ก็มาถึงแปลงนาแล้วนะครับกี่ไร่พ่อ
ยี่ห้า
สิบห้า
ยี่ห้า
ยี่สิบห้า มากับลุงเลือดเหรอ
เลิศยังไม่มา
อ๋อโอ้ยี่สิบห้าไร่นะครับ
ก็เฮิร์นอย่างเดียว
อืม โอ้ยี่สิบห้าไร่เลยนะครับถือว่าเยอะเลยนะ นี่ด้วยนะครับ ของตาอ้วนนะครับ ที่มีเอ่อรถไถ ที่ไปปั่นกันดีๆนั่นแหละครับกับตะเกินนะครับ โอ้ถ้าเกิดว่ายี่สิบห้าไร่นี้ถ้าผมมีด้วยสักคันนี้ จะโอเคกว่านี้นะนี่ <laughs> เนาะ อ่ะ น้ำเยอะไปหน่อยนะครับ ตาอ้วนยังไม่มาดับเครื่องเลยเนี่ย คอยดูว่าพ่อตาจะทับยังไงเนาะเนี่ย นี่ <laughs> ก็ เริ่มกินน้ำมัน อ่าน้ำมันโซล่าแล้วนะครับเจ้าเครื่องตัวนี้เนี่ย เห็นว่าเติมวันละสี่กระติกเลยนะครับกระติกละหกลิตรเลยนะ แต่ว่าขั้นต่ำนี้อาจต้องมีวันละสิบแปดลิตรแน่นอนนะครับหรือว่าประมาณยี่สิบลิตรนะครับ โอ้ถือว่าเปลืองเปลืองมากเลยนะครับ หรือว่าเครื่องมันอาจจะหลวมแล้วก็ได้เนาะ เกี่ยวกันไหมเนี่ยกินน้ำมันขนาดนี้ หรือว่าอาจจะทำงานหนักไปนะครับเพราะว่าแก ทำงานทั้งวันนะครับยันมืดเลยนะวันนั้นนะหมดไปสี่กระติกนะครับ ประมาณทุ่มกว่าๆครับตั้งแต่ ตั้งแต่ประมาณเจ็ดโมงกว่าๆนะครับยันทุ่มกว่าๆ พักกินข้าวก็แป๊บเดียวนะครับ <laughs> ถือว่าเปลืองเปลืองเหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าวิ่ง นาถ้าเจอเป็นโคลนดีๆแบบนี้ก็ผมว่าก็จะไม่เท่าไหร่นะครับ เมื่อวันนั้นที่คราวที่แล้ว ดินมันแข็งนะครับเหมือนกับว่าเขาปั่นทิ้งไว้หลายวันแล้วก็ไม่มีน้ำแช่เขาก็ไปดึงน้ำใส่ อย่างอย่างย่ำวันนี้เขาดึงใส่เมื่อวานเนาะคราวนี้ดินมันแข็งมันเป็นก้อนนะครับนะไปย่ำเนี่ยเจ็บตูดหมดเลยครับ แต่มาเจองานย่ำไม่ง่ายแบบนี้ก็ไม่น่าจะเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ายี่สิบห้าไร่ ปตาผมบอกว่าอาจจะไม่เสร็จนะครับวันนี้ อาจจะต้องมาซ้ำวันพรุ่งนี้นะครับ รถไม่แรงพอนะผม ถ้าเกิดว่าเป็นพวกวัยรุ่นแถวทางชัยนาทนี่มาคันเดียวก็น่าจะไม่นานนะครับ น่าจะน่าจะวัดเต็มเหมือนกันแหละ ตะเลิดก็ยังไม่ออกมานะครับ ตะเลิดคอยรูปกระแทกล่อง ตะเลิดใช้เก้าเครื่องแรงครึ่งไอ้เก้าจุดห้าแรงนะครับ เลยไม่ค่อยหมดน้ำมันเยอะเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวพอตาผมนี่วันละสี่กระติกนะครับผม อะไร <laughs>
เครื่องเท่าไหร่ร้อยห้าไง
ร้อยสี่ครับ
ร้อย
ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบ
ครับสิบสี่แรง ตามาวิ่งดีจังอะ
เออ
<laughs> ลองขับไปล่ะ
เออ
<laughs> ตาอยาก
ไม่ไหวแล้ว
สนใจครับอยากจะลองขับบ้าง
ไม่ไหวแล้ว
อันนี้ก็ปลูกถั่วนะครับ
ดินมันวันนั้นดินมันแข็ง
ครับ
แถวบ้านเขาปลูกหอมเขาปลูกกระพื้นใช่ไหม
ซิ่งไปเลย โอ้อยากได้อีกสักคันนะครับ แต่ว่าผมจะไปหาเครื่องร้อยหกมาแล้วก็โครงนี่แหละ จะเอาอะไรดีแนะนำหน่อย <laughs> ถ้าเกิดว่าไม่มีไม่มีใครแนะนำผมจะไปเอาโครงตานกนะครับ อ่ะรักเดียวใจเดียวนะครับ อาจจะไปเอาอ่า เอ็น ที สิบเอ็ดนะครับผม ของตานก เอ็น ที สิบเอ็ด แต่ว่ามันเพิ่มนิดเดียวมันก็ได้สิบสี่เลยนะ เนาะโครงโครง เอ็น ที สิบเอ็ดก็สามหมื่นหนึ่งพันไม่มีบางโคนนะครับ ตัวนี้สามหมื่นสามหมื่นหกสามหมื่นห้าสามหมื่นหกสามหมื่นเจ็ดก็แล้วแต่บางร้านนะครับ ได้บางโคนด้วย เออหรือว่าจะไม่เอาบางโคนก็ประหยัดไปตั้งสี่ห้าพันนะแล้วก็ไปห่อบางโคนเองนะครับ ป่าห่อบางโคนเองก็ประมาณ สี่ห้าพันเหมือนกันนะเนาะ แต่ว่ามันก็จะคนละทรงกับแบบนี้นะครับ ที่เหมือนคนแถวชัยนาทกันน่ะเขาซื้อมาเขาจะไม่เอาบางโคนนะครับเขาจะมาห่อกันเองนะครับ ว่าทรงนี้มันอาจจะไม่ค่อยมิดเท่าไหร่แต่ว่ามันก็สวยดีนะ อ่าอย่างแรง <laughs> รับเต็มๆนะครับ ห้าพันบาท ไร่ละสองร้อยนะครับ ยี่สิบห้าไร่เนาะ ก็แบ่งกันกับตะเลิศนะครับสองคนคนละสองพันห้าแล้วก็ค่าจ้างหวานอีกไร่ละเท่าไหร่เนาะหกสิบบาทนะครับ อีกอีกประมาณ พันกว่าบาทค่าจ้างหวานนะครับ ถือว่ารายได้ดีนะครับก็ได้อยู่แล้วประมาณวันละหนึ่งพันบาทนะครับ แค่มีงานทำก็ดีแล้วเนาะ อ่าโอเคครับเพื่อนๆก็สำหรับวิดีโอชุดนี้จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับผมทุกไลค์ทุกกำลังใจเลยนะครับผม ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ